My love won't budge. My love won't fade after the preview.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะเย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็ตามหัวข้อคลิปเลยค่ะ วันนี้ลูกหมีก็จะมาแชร์นะคะสำหรับ 6 วิธีในการดูแลเส้นผมของเราค่ะ ให้ดูสวยสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ไม่ขาดหลุดร่วงง่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่า 6 วิธีนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ใครที่เพิ่งเข้าดูช่องของลูกหมีแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆกันด้วยนะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะคะอ่ะโอเคค่ะ let's go หนึ่งเลยนะคะก็คือการหวีผมที่ถูกต้องค่ะทุกคนซึ่งการหวีผมที่ถูกต้องนะคะเขาก็จะช่วยลดปัญหาการพันกันของเส้นผมของเราด้วยค่ะ ซึ่งอย่างส่วนตัวลูกหมีเองนะคะ เวลาที่เราหวีผมใช่ไหมคะลูกหมีก็จะเริ่มหวีตั้งแต่ช่วงกลางผมค่ะทุกคนหรือว่าเหนือปลายผมขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เวลาหวีเนี่ยก็ค่อยๆหวีเบาๆมือกันด้วยนะคะ ก็จะช่วยลดการพันกันของเส้นผมแบบได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ควรกระตุกหรือว่ากระชากแรงๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำร้ายหนังศีรษะของเราได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่ควรหวีผมขณะที่ผมเปียกนะคะ หรือว่าใครที่เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของผมขาดร่วงได้ง่ายนะคะ ลูกหมีก็แนะนำว่าอาจจะใช้หวีที่มีซี่ที่ห่างๆนิดนึงก็จะดีค่ะ ก็จะช่วยลดปัญหาผมขาดร่วงได้ง่ายด้วย ต่อมาข้อที่2นะคะก็คือการสระผมให้ถูกวิธีนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ลูกหมีขอแบ่งเป็น5ส่วนละกันนะคะเพื่อนๆจะได้เข้าใจกันได้ง่ายๆค่ะสำหรับส่วนแรกนะคะก็คือการที่เราเนี่ยหวีผมก่อนที่จะสระผมค่ะทุกคนก็จะช่วยลดการพันกันของเส้นผมได้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อมาส่วนที่2ค่ะก็คือเราเนี่ยควรหลีกเลี่ยงการเกาหนังศีรษะแรงๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยเกิดแผลได้นะคะ ไปทำร้ายหนังศีรษะของเราได้ค่ะส่วนที่3นะคะก็คือการเลือกแชมพูค่ะให้เหมาะกับสภาพเส้นผมของเรานะคะ แล้วก็หนังศีรษะของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็จะแบบมีความแตกต่างกันไปใช่ไหมคะซึ่งอย่างส่วนตัวลูกหมีในช่วงนี้นะคะ คือผมของเรามีปัญหาในเรื่องของขาดร่วงได้ง่ายมากๆค่ะทุกคนเนื่องจากก่อนหน้านี้ให้ทุกคนเห็นกันก็คือลูกหมีทำสีผมแบบว่าตลอดตลอดนะคะ แล้วก็ทุกการทำสีผมเราก็คือฟอกยับเลยค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะ ผมลูกหมีคือมันไม่ไหวแล้วนะคะ มันแห้งแล้วมันก็ขาดร่วงแบบเยอะมากๆนะคะ จนเราแบบโอ้ my god ไม่เคยผมขาดร่วงแล้วก็ไม่เคยผมแบบร่วงเยอะขนาดนี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้ลูกหมีก็เลยจะใช้แชมพูนะคะ ที่เน้นในเรื่องของการลดการขาดร่วงของเส้นผมนะคะ รวมถึงฟื้นฟูบำรุงหนังศีรษะของเราด้วยค่ะ อย่างแชมพูที่ลูกหมีใช้ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องคนนี้เลยค่ะสำหรับโซกูดนะคะแอสตาคอลลาเจนค่ะ Anti Hair Loss นะคะ Aging Scalp Care นั่นเองค่ะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ลูกหมีก็เห็นหลายคนนะรีวิวกันเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตนะคะ แล้วก็พัฒนาสูตรจากประเทศเกาหลีค่ะทุกคนแล้วก็เห็นเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เป็นสกินแคร์นะคะสำหรับหนังศีรษะโดยเฉพาะเลยค่ะด้วย ingredient นะคะ
ที่เป็นสารสกัดสิทธิบัตรจากเทคโนโลยีทางการแพทย์นะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญกว่า 20 ปี เพื่อแก้ปัญหาผมร่วงแล้วก็ปัญหาหนังศีรษะโดยเฉพาะเลยค่ะ
เพราะว่าสุขภาพของหนังศีรษะที่ดีนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นผมที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ จริงๆเนี่ยเขาก็มีด้วยกันถึง 3 สูตรเลยนะคะ แต่ว่าอย่างสูตรที่ลูกหมีใช้อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรคอลลาเจนค่ะทุกคนก็จะเหมาะกับคนที่เหมือนผมขาดร่วงนะคะ แล้วก็เหมือนผ่านการทำเคมีมาแบบหนักๆนะคะ รวมถึงผมแห้งเสียด้วยนะคะ ต้องการให้ผมของเราเนี่ยดูเงางามนุ่มสลวยนะคะ ดูสุขภาพดีก็จะเหมาะกับสูตรนี้ค่ะ แล้วก็เขาจะมีอีก2สูตรด้วยกันค่ะ
สำหรับแชมพูเบียร์นะคะ สูตรนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาผมร่วงหนังศีรษะแพ้ง่ายแล้วก็อ่อนแอค่ะ เพราะว่าเขาจะมีสารสกัดจากเบียร์ยีสต์นะคะ แล้วก็โปรไบโอติกก็จะช่วยลดการระคายเคืองของหนังศีรษะนะคะ แล้วก็เสริมสร้างผมให้แข็งแรงแล้วก็ลดการหลุดร่วงของเส้นผมค่ะ ส่วนแชมพูมิ้นท์นะคะ สูตรนี้ก็จะเหมาะกับคนที่หนังศีรษะมันค่ะ หรือว่ามีปัญหารังแคแล้วก็ผมลีบแบน ซึ่งก็จะช่วยลดความมันนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลของหนังศีรษะค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมี salicylic acid นะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากแอปเปิลมิ้นท์ค่ะทำให้รู้สึกเย็นสดชื่น อย่างสูตรที่ลูกหมีใช้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสูตรแชมพูคอลลาเจนนั่นแหละค่ะทุกคนก็จะมีคอลลาเจนเปปไทด์เข้มข้นนะคะ ช่วยบำรุงลึกถึงภายในค่ะ ซ่อมแซมรากผมแล้วก็ผมแห้งเสีย แล้วก็มี astaxanthin นะคะ ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยฟื้นฟูหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ปกป้องเซลล์จากการเสื่อมโทรมเมื่อเราอายุมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสารสกัดจากพืชสมุนไพรอีกทั้ง 9 ชนิดเลยค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็บำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะค่ะ ก็เหมือนกับเรานะคะ ก็คอยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าใช่ไหมก็หนังศีรษะก็ต้องบำรุงด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีกลิ่นแบบหอมสดชื่นสดชื่นด้วยนะคะ จาก Green Rose ค่ะ ซึ่งเป็นกลิ่นแบบหอมละมุนมากๆ อย่างเวลาที่เราใช้แชมพูนะคะ ลูกหมีก็แนะนำว่าให้เราบีบลงที่มือก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ถูๆวนๆน้องเขานะคะ แล้วก็ค่อยๆนำไปนวดแล้วก็ขยี้ขยี้ที่ผมค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้แชมพูเนี่ยไม่ไปโดนหนังศีรษะของเราแบบจางๆนะคะ แล้วก็เวลาที่สระผมค่ะ จะบอกว่าแชมพูอันนี้คือทำให้หนังศีรษะเรารู้สึกเย็นสบายมากๆเลย เป็นสูตร Hypoallergenic Test ด้วยนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้แม้ผิวบอบบางค่ะ แล้วก็ปราศจากพาราเบน mineral oil แล้วก็สีสังเคราะห์นะคะ รวมถึงสารก่อภูมิแพ้ด้วยน้ำหอมค่ะ หลังจากที่ลูกหมีสระเสร็จแล้วนะ ก็จะไม่มีอาการแสบหรือว่าคันยุบยิบที่หนังศีรษะใดๆนะคะ
อย่างลูกหมีเองนะคะในช่วงแรกๆใช่ไหมคะสัปดาห์แรกอย่างเงี้ยลูกหมีก็คือจะสระผมแบบว่าวันเว้นวันเลยนะคะแต่ว่าเกิดใครที่เป็นคนที่เหมือนติดการสระผมทุกวันจริงๆก็สามารถสระทุกวันได้เลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ที่เราชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนก็คือหลังจากที่เราสระผมไปเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยหลังจากที่สระว่าผมของเราจะนุ่มนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะทุกคนอันนี้มันจะเป็นกลิ่นแบบสดชื่นสดชื่นนิดนึงนะคะสำหรับสูตรที่ลูกหมีใช้ใช่ไหมสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผมขาดร่วงต่างๆนะคะหรือว่าผมผ่านทางเคมีแบบลูกหมีมาแล้วเกิดปัญหาผมร่วงนะคะลองไปดูกันได้นะคะทุกคนเดี๋ยวลูกหมีจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะก็จะเป็นพิกัดออนไลน์นั่นเองเนาะอันนี้คือแนะนำมากจริงๆค่ะอยากให้ลองนะคะรับรองว่าเพื่อนจะชอบแบบลูกหมีแน่นอนค่ะ
บอกเลยว่าตอนแรกนะคะที่ลูกหมีใช้คือเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะ แต่ว่าจะบอกว่าผลลัพธ์ก็คือ Amazing มากค่ะทุกคนผมเราขาดหลุดร่วงน้อยลงจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่ใช้ไปประมาณ2เกือบๆ3สัปดาห์แล้วนะคะ สังเกตได้ว่าผมมันก็ยังร่วงอยู่นะ แต่ว่าน้อยลงมากๆค่ะ แล้วก็ผมก็ดูสุขภาพดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วย
ในส่วนข้อที่4นะคะก็คือห้ามใช้น้ำร้อนในการ สระผมค่ะทุกคนขีดเส้นใต้เลยนะคะให้ใช้แค่น้ำอุ่นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องเท่านั้นค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้น้ำร้อนนะคะอาจทำให้ผมของเราเนี่ยแตกปลายชี้ฟูได้นะคะรวมถึงทำให้ผมของเราเนี่ยแห้งเสียได้ด้วยค่ะในส่วนของข้อที่5นะคะก็คือการล้างผมให้สะอาดค่ะทุกคนเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราล้างผมไม่สะอาดนะคะไม่ว่าจะเป็นแชมพูเอยครีมนวดเอยนะคะหรือว่าทรีทเมนต์ผมเอยนะคะถ้าเกิดว่ามันหลงเหลือบนหนังศีรษะของเราเนี่ยอาจทำให้เกิดรังแคได้นะคะรวมถึงทำให้หนังศีรษะของเราอักเสบได้ด้วยค่ะ
ต่อมาวิธีที่3นะคะก็คือใช้ทรีทเมนต์บำรุงผมค่ะซึ่งการสระผมด้วยแชมพูนะคะที่เหมาะกับสภาพผมหรือว่าใช้ conditioner ใช่ไหมคะก็จะเป็นเพียงแค่ขั้นตอนแรกเท่านั้นค่ะส่วนขั้นตอนที่2นะคะก็คือการทำให้ผมของเราเนี่ยชุ่มชื้นอยู่เสมอด้วยทรีทเมนต์ค่ะก็แนะนำว่าให้ใช้สัก 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ส่วนวิธีการใช้ทรีทเมนต์ที่ถูกต้องนะคะแนะนำว่าหลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วค่ะให้เราบีบน้ำส่วนเกินออกจากเส้นผมก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆนวดทรีทเมนต์ไปที่บริเวณปลายผมค่ะทุกคนส่วนลูกหมีเองลูกหมีจะใช้ตัวหวีนวดช่วยด้วยนะคะก็จะช่วยทำให้เหมือนรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะเสร็จแล้วเราก็จะล้างออกด้วยน้ำเปล่าด้วยอุณหภูมิปกตินะคะหรือว่าน้ำเย็นให้สะอาดหลังจากนั้นนะคะเราก็จะซับผมให้แห้งค่ะห้ามถูหรือว่าห้ามบีบเส้นผมแรงๆนะคะเนื่องจากว่าเวลาที่ผมเราเปียกเนี่ยสภาพผมของเราจะบอบบางกว่าปกติมากๆค่ะต่อมาวิธีที่4นะคะก็คือการนวดหนังศีรษะค่ะจะบอกว่าวิธีนี้ลูกหมีชอบมากนะคะอย่างเวลาการนวดหนังศีรษะเนี่ยก็จะช่วยขยายหลอดเลือดภายในหนังศีรษะของเรานะคะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังรูขุมขนก็จะช่วยเพิ่มความหนาของเส้นผมของเราได้ด้วยนะคะซึ่งอย่างลูกหมีเองเวลาที่เราสระผมนะคะหรือว่าทรีทเมนต์ผมก็ตามนะเราก็จะชอบใช้หวีนวดไปที่หนังศีรษะของเราด้วยค่ะหรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มีหวีนวดนะคะก็สามารถใช้มือของเราเนี่ยค่ะนวดได้เลยนะคะได้เหมือนกันค่ะก็ทำให้เรานะคะรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลย
ต่อมาข้อที่5นะคะก็คืออย่าใช้ความร้อนกับเส้นผมของเรามากจนเกินไปค่ะทุกคนซึ่งไม่ว่าจะเป็นการไดร์ผมนะคะหรือว่าการทำผมโดยใช้เครื่องม้วนผมหรือว่าเครื่องหนีบผมนะคะควรใช้อุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิกลางๆค่ะทุกคนแล้วก็การแบบว่าหนีบผมนะคะหรือว่าการม้วนผมใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพผมของแต่ละคนด้วยนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ผมเส้นเล็กนะคะลูกหมีก็แนะนำว่าอาจจะใช้ความร้อนที่ต่ำลงมานิดนึงนะคะแต่ว่าใครที่เป็นคนที่ผมเส้นหนานะคะมีความแบบว่าม้วนเป็นลอนยากนะคะอาจจะใช้ความร้อนที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ค่ะแต่ว่าไม่ควรใช้จนร้อนเกินไปนะคะอาจจะทำให้ผมของเราเนี่ยขาดร่วงได้นะคะแล้วก็ทำให้ผมแห้งเสียได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็แนะนำอีกนิดนึงนะคะจริงๆถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีพวกสเปรย์กันความร้อนนะคะก็แนะนำให้ใช้คู่ด้วยก็จะดีค่ะทุกคนเขาก็จะช่วยเหมือนปกป้องผมของเราจากความร้อนได้อีกระดับหนึ่งเลยนะคะต่อมาข้อที่6ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเชื่อว่าข้อนี้หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆในการดูแลเส้นผมของเรานะคะก็คือการที่เราเนี่ยไม่มัดผมแน่นจนเกินไปค่ะหรือว่ารวบผมตึงจนเกินไปนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เหมือนสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงไม่ถึงรากผมของเรานะคะหรือว่าทำให้รากผมของเราเนี่ยได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนั่นเองค่ะซึ่งแนะนำนะคะก็อาจจะแบบว่ามัดต่ำลงมาบ้างในบางครั้งค่ะทุกคนแล้วก็ให้เลือกใช้เป็นหนังยางนะคะที่เป็นผ้ามากกว่าหนังยางที่เป็นเหมือนแบบยางรัดผมแบบแน่นๆนะคะทุกคนหรือว่าใช้เป็นแบบกิ๊บหนีบผมแทนก็ได้นะคะก็จะช่วย ลดการดึงของหนังศีรษะแล้วก็การที่หนังศีรษะของเราเนี่ยตึงมากจนเกินไปด้วยค่ะโอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 6 วิธีในการดูแลเส้นผมของเรานะคะให้ดูนุ่มสลวยสวยแล้วก็ดูสุขภาพดีไม่ขาดร่วงง่ายด้วยนั่นเองนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนั่นเองค่ะซึ่ง 6 วิธีนี้จริงๆก็เป็นเหมือนว่าเรียกได้ว่าเป็นเบื้องต้นเป็นเบสิกละกันนะคะจริงๆมันมีหลายวิธีแล้วก็หลายปัจจัยมากๆเช่นกันค่ะแต่ว่าวันนี้เราขอมาแชร์ 6 วิธีง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะบ๊ายบาย